Ladies and gentlemen is โคราชบัวลายบ้าน
ถึงแล้วน้องบัวพัฒนาอำเภอบัวลายค่ะ
น้อง ครับผมวันนี้ผมมาเจอแม่ชีกับพ่อออกนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไปยังไงมายังไงครับอาจารย์
อ๋อพอดีวันนี้ก็
ได้ยินข่าวว่าเชฟมา ก็เลย
นะครับ
ได้ยินข่าวมาก็เลยมามาเยี่ยมมา
มาหา มาหา
อันนี้อันนี้ออกบวชกันใช่ไหมเนี่ย
ต้อนรับ ครับพอดี
ค่ะ
อ๋อ
เข้ารักษาอุโบสถศีลวันนี้ที่วัดวันพระ
เข้ารักษาอุโบสถ ค่ะ
ศึกแล้วใช่ไหมนะ
ยัง
ยังไม่ถึงพรุ่งนี้เช้า
ยังไม่ศึก
อ่าพรุ่งนี้เช้าครับ
ยังไม่เช้า อ๋อ
ก็
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
เป็นวันพระ
เป็นวันพระ
อ่า <laughs> นี่เป็นวันพระก็เลยเข้าศีล
มีของมาที่อำเภอบัวลายนะครับอ่าวันนี้
ของป้าวิไล
ของป้าวิไลเขาบอกว่าแบ่งพูดรู้ใช่ไหมพูดพูดหนึ่งได้เป็นกองกอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะพวกหนึ่งเป็นกองกองเป็นถุงๆค่ะ
เป็นถุงถุงใช่ไหมครับอ่าจุดประสงค์ของป้าวิไลเขา
ค่ะ เอามาทำบุญบุญบุญพญาศาสตร์
มาทำบุญ บุญวิทยาศาสตร์
จ้าศาสตร์ไทยไปศาสตร์ลาว
วัด วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่เกียรติค่ะ
วันที่เจ็ด
เอาพริกมาตำ
ตำ
ค่ะแล้วก็ใส่ปลา
แล้ว ใส่ปลา
เอาไปวัด
แต่ว่าของมามาเยอะเอามาเยอะเนี่ยเอาไปเอาไปทำยังไงครับ
เป็นเหาะ เอาไปแจกกันค่ะเอาไปแจกกันแจกแจกชาวบ้านค่ะแจกชาวบ้าน
เอาไปแจกเอาแจก อ๋อแจกชาวบ้านโอ้โหป้าเขาใจบุญมากนะเนี่ย
ค่ะ ใจบุญมากค่ะเป็นสะพานบุญให้
คุณอยากจะคุณอยากจะบอกอะไรกับป้าเชิญมาตรงนั้นอ่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพี่วิไลเดี๋ยวน้องก็จะทำหน้าที่ของน้องเป็นสะพานบุญให้นะคะ ขอให้พี่อ่าอายุมั่นขวัญยืนรวยอยู่แล้ว รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พี่ขอบคุณมากค่ะ
คุณบอกเขาอีกอย่างหนึ่งสิว่าอายุเยอะแล้วอย่าเก็บตังค์ไว้เยอะเลยเนี่ยเอา
อายุเยอะแล้วก็อย่าเก็บตังค์ไว้นะพี่ อย่าเก็บตังค์ไว้เยอะ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า
ไงคุณ
ขายข้าวได้เป็นล้านเลยนะ
ปาด
สิบกว่าล้านโอ้ย
ปาดเข้าเข้าประเทศเขาน่ะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เข้าประเทศค่ะค่ะ
โอ้โหประเทศเดนมาร์กขายข้าวได้สิบกว่าล้าน
อ่ายังเหลืออีกสามโกดังยังไม่ออก
สามโกดังนี่ก็ประมาณอีกยี่สิบกว่าล้าน
ใช่ค่ะ
ผมว่ารวยกว่าหลวงพ่อลงกฎนะ
ใช่ค่ะใช่
ระวังเขา จับไปอยู่กับพระนะเนี่ยเป็นเป็นอะไรสีกา
เนื้อขาวเนื้อ
เดี๋ยวมาดูนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่นี่ตรงนี้เลย
ของจะไปแจกนะคะ เนี่ย
นี่ของจะไปแจกอันอันอันนี้ของ
มันจะมีหน่อ มันจะมีหน่อไม้
ครับผม
เนี่ย เป็นพูดค่ะเป็นพูดเป็นชุดๆเลยค่ะเนี่ย
เป็นชุดๆเป็นพูดแบ่งพูดนะครับท่านผู้ชม
ไปแบ่ง
นะครับ
ญาติธรรมของป้าวิไลน้องเป็นสะพานบุญให้ก็จะไปแจกกัน
อืม อืม ครับนี่ก็ อยากจะทำบุญอะไรนี่ก็สามารถติดต่อได้นะครับคุณยายพัดนะครับทำธุรกิจอะไรคุณเนี่ย
ค่ะ อ่า หลายอย่างค่ะ หลายอย่างหนึ่งทำนา
ยายยัง ทำนาอ๋อธุรกิจทำนา
ค่ะแล้วก็
สองเลี้ยงผัว
เลี้ยงค่ะเลี้ยง
เลี้ยงไหม
ทำกับข้าวทุกวันให้ทานทุกวัน
ทำมาข้าวอ๋อนี่เลี้ยงผัวนะครับท่านผู้ชมอืมเป็นยังไงธุรกิจครับ
ก็ไปได้ค่ะเพราะ ไปดีๆ ไปพอดีๆ
มาดีๆ
เดินค่อยๆก้าว
อืม
ก็ค่อยมีมีนะ
เอาดีๆมาตรงนี้นิดนึงคือธุรกิจตอนนี้ทำอะไรเผื่อจะมีคนอ่า
อ่าทำทำไม้ไผ่ค่ะทำร้านไม้ไผ่แล้วก็
ไม้ไผ่ ครับ
อ่าทำนานี่แหละค่ะ
ทำนาไม้ไผ่นี่ก็คือทำพวกอ่า
อ่า อาชีพ อ่า พวกไม้มีกระท่อมมีอะไรนี่แหละพวกนี้แหละค่ะนี่พวกเนี้ยอ่านี่อันนี้หันหันมาทางนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้นี่หันไปนี่ก็ทำแบบนี้เดี๋ยวหันไปนู้นครับนี่นี่ก็ทำแบบนี้
แบบนี้ค่ะแบบนี้ก็มีนะคะนี่
นี่ ใครสนใจครับ
ติดต่อได้ค่ะ
อยากได้ อยากได้เป็นโต๊ะๆแบบนี้หรืออยากได้หลังคาแบบนี้มีไหม
มีค่ะมี
ทำแบบนี้ด้วย
ทำเป็นโต๊ะก็มีทำเป็นเตียงก็มีค่ะเตียง
อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งพันห้าร้อยอันนี้อ่าสี่พัน
เริ่มต้นเริ่มต้นที่หนึ่งพันสามร้อยบาทนะฮะอ่า
เออแล้วก็โต๊ะโต๊ะแค่เล็กๆก็แปดร้อยบาทห้าร้อยบาทมีค่ะมีทุกอย่าง
อ๋อครับแล้วมาทางอาจารย์เนี่ยครับอาจารย์ โหตำนานเห็นตำนานคุณสู่ขวัญนี่ลูกคอเก้าชั้นนะครับ
ครับ
ล่าสุดไปไปงานที่ไหนมาฮะ
ก็ น้องตลาดน้องแวงนี่ก็ไปอยู่ครับก็ไปงานสู่ขวัญ
สู่ขวัญให้
นะครับ
ทหาร
อ๋อทหาร
แล้วก็ วันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ก็จะไปที่อำเภอบัวลายครับสู่ขวัญงานเกษียณเขา
งานเกษียณอื
ครับเป็นงานเกษียณข้าราชการเกษียณก็จะได้ไปวันที่ยี่สิบหกนะครับเห็น
ม ครับ
ท่านประสานเข้ามาแล้ว
อืมอืม
ก็อีกหลายๆงานครับข้างหน้าก็ยังมีอยู่ช่วง
ครับ
หลังจากที่เสร็จฤดูการออกพรรษาไปแล้วก็จะไป ก็เป็นงานพิธีกรงานโฆษก
อื
งาน
มครับ
หมอพราหมณ์สู่ขวัญอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับก็ยังรับอยู่ครับ
รับทั่วประเทศเลย ครับผมครับท่านใดสนใจอยากจะ
ถ้ามีคนสนใจ
สู่ขวัญนะครับมานี้
อย่าสู้อย่าสู้
มานี่ อ๋อบวชซูนไม่ได้เหรออุ้ยตายท่านผู้ชมขอโทษนะที่ผมซูนเขาห้ามซูนใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ห้ามซูน
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราศึกเรายังไม่ศึกนี่ซูนกันไม่ได้ใช่ไหม
ยังยังยัง
ซูนกันไม่ได้
ใช่ไหมอิลีวะเนี่ย
เอาอีหลี
อุ้ยตายผมขอโทษนะขอโทษอีกรอบอาจารย์ผิดผมผิดครูแล้ว
ไม่เป็นยังหรอก
ว่าเป็นอย่าง
ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นผู้หญิงธรรมดานี่เป็นก็เป็นแบบถือศีล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรต่อ
เจ้าต้องไปปลงอาบัติใช่ไหม
ไปต่อแมนค่ะไปต่อ พ่อปงมิตรต่อ
สนใจนะครับอยากจะได้หมอทำขวัญเอิ้นขวัญนะครับผมอ่าสามารถโทรศัพท์มาหาผมเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรศัพท์ต่อได้นะครับ
ติดต่อที่
อ่าแล้วก็ติดตามผลงานใน
เฟซบุ๊กค่ะสุภัฒน์
แอป
สุเทสงฆ์
ครับผมแล้วก็อาจจะรู้นะครับว่าเขาทำขวัญเกี่ยวกับรายล่าสุดเห็นไปทำขวัญเกี่ยวกับทหารนะครับทหารกล้า
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นอะไรผมผมเล่าให้ผมฟังหน่อยพอจะเล่าให้ฟังไหม
เขาถูกสะเก็ดระเบิดค่ะเขากลับมาบ้านเรา
ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่
ปฏิบัติหน้าที่ที่
ชายแดนตอนนี้ที่เขามีการปะทะระหว่าง
ชายแดน
เขาเขาเป็นอะไรบ้างร่างกายเขา
ไทยกัมพูชา
ร่างกายเขาก็
เจออะไรมา
เจอสะเก็ดระเบิด
เกิดระเบิด
ค่ะเพื่อน
ก็ได้รับบาดเจ็บ
เพื่อนเขาคนหนึ่งบาดเจ็บ
อืม
ก็ได้รับ
คนหนึ่งเสียชีวิตไปด้วยกันสองสองค่ะ
อ๋อคนบ้านนี้ใช่ไหม
คนนี้ค่ะเลยบ้านเราไปหน่อยนึง
ตลาดน้องแวง
อ๋อ
ตลาดน้องแวงอะ
อื
มิตรภาพนี่แหละ
ม ทหารกล้าเนาะ
สามเก้า
ครับผมก็ไปสู่ขวัญนะครับเนาะ
ค่ะไปสู่ทำขวัญทำขวัญให้ทำขวัญ
อืม ครับผม ครับวันนี้ก็ดีใจมากท่านผู้ชมเกือบสิบปีแล้วเราไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม มาเจอวันนี้จับก็ไม่ได้ท่านผู้ชม
ทุกครั้งกอดได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็บวชนี่เราผิดผิดมากเลยเราไม่รู้เนาะเมื่อไรจะสึกเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ถึงจะซูนคิงได้ โอ้ยแน่นอนมากท่านผู้ชมเขาถือเคร่งนะครับเนาะเนี่ย
ห้ามซูน
อาจารย์ก็อาจารย์พรุ่งนี้ค่อยซูนคิงได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็อดไปก่อนอาจารย์เนาะ อาจารย์อาจารย์กรสั้นๆสู้ขวัญเอิญขวัญเอิญขวัญคนถ่ายถ่ายคลิปนะอ่ะ
ถ่ายคลิปมาบ้านเรา
ก็ดีใจครับวันนี้ก็ขออวยพรนะครับต้อนรับกับทางทีมงานของเชฟยันครับวันนี้ท่านได้นำ
ของ
สิ่งของมาเพื่อเป็นสะพานบุญแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันกับทางญาติธรรมที่เป็น เจ้ามือใหญ่ทางต่างประเทศนะครับจากเดนมาร์กนะครับวันนี้ก็โดยมีทางท่านเชฟยันของเรานี่แหละครับเป็นสะพานบุญเป็นตัวนำพาแล้วก็ผ่านทางคุณยายสุพัฒน์มาด้วยก็ถือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันวันนี้อนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้กับทุกคนทุกท่าน
ครับผม
ก็ ให้โชคดีมีความสุขเด้อเชฟยันก็ดีนะครับเออสาธุเด้อขวัญเจ้าไปอยู่กำทางไกลให้เฝ้าเต่ามาเด้อเจ้าให้รีบฟังเฝ้าเข้ามาเนื้อดอกสู่กิงขวัญเจ้าลมเกือกิ่งไปน้ำหมูฝูงผีฝูงเจ้านีเสือสางข้างลิงผีเสืออย่าได้เหลือล้อข้างกลางไฟให้ขึ้นข้อผีจอบได้ให้เจ้าหูอย่าบูดันดอกฟ้าปืนขวัญเจ้าไปยืนให้ไปยืนเวินอยู่กลางป่า คืนมาสามมือนี่กะวันนี้ยาสุนาน กันเจ้ามาหอดให้ยาไปสนก่อข้ากันเจ้ามาหอดนายาข้าสนดอกก่อเขากันเจ้ามาหอดเราเจ้ายากลัวยานดอกเสือสิงอย่าไปกลัวพุงลิงกะอยู่ดงดอนไม้หันเจ้ามาหอดให้ให้เจ้าไก่ขวามามาหอดนาให้เจ้าไก่ขวาความความบอดีบ่งามเจ้าอย่าได้ดอกพอผ่านสุขสำราญตลอดทวนเรื่องเลือนละดอกหมื่นปี เนี่ยดึง
สาธุขวัญเอ้ยมาเด้อขอบคุณอาจารย์มากครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะไปโฮทั้งในตบมือสวดๆเลยนะครับท่านผู้ชม คืออยากให้ไปทำขวัญเอิ้นขวัญนะครับ
ปีที่แล้วก็ไปเนาะ
ครับไปที่บ้านผมท่านผู้ชมบอกตรงนะครับเขาไม่ได้เรียกราคาแล้วแต่ อ่าผู้ที่ผู้ที่จ้างไปนะครับพึงพอใจท่านผู้ชมนะครับนอกก็เอาตามแบบกำลังคนอันนั้นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้บุญแท้ๆท่านผู้ชมนะครับท่านใดยังไม่เคยให้เขาไปเอิ้นขวัญนะครับอย่าเพิ่งตายนะครับให้เขาไปเอิ้นแล้วก็ไม่ต้องตายให้เอิ้นไปทำขวัญบ่อยๆนะครับเนาะขอขอบคุณอาจารย์มากครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
วิพัฒน์นะครับเนาะครับผมเอาไปเชิญไปแบ่งพูดกันเชิญครับ
แบ่งไปหรือยังเนี่ย